สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ แมวส้มๆนะคะ น้องออเดอร์ปังๆ ก็มาทำรีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันอีกแล้วค่ะ วันนี้มากินขนมแมวเลียกันนะคะ เป็นของมีโอค่ะ ใครที่ติดตามทาง YouTube ก็จะเจอน้องอยู่บ่อยๆนะคะ ตบแม่ค้าอยู่บ่อยๆค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ นิสัยน้องน่ารักมากๆนะคะ เป็นแมวแมวไทยค่ะ เก็บมาเลี้ยงนะคะ น่ารักมากๆค่ะ ทำรีวิวเก่งมาก ร้านของเราจำหน่ายอ่างแมว โอ่งแมว ที่นอนแมว บ้านแมวค่ะ ลูกค้า ใครสนใจนะคะ เลี้ยงน้องแมวกันอยู่ยังหาบ้านแมวเย็นๆให้น้องไม่ได้มาเลือกที่ร้านตั้งใจรวยของเราได้เลยค่ะ เรามีอ่างแมวหลายขนาดค่ะ ลูกค้าที่น้องนั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นไซส์ สิบสอง นิ้วค่ะ อ่างแมวเรามีตั้งแต่ สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก และ สิบแปด นิ้วนะคะ โอ่งแมวเราก็มีค่ะ ลูกค้าไม่ยอมย้ายค่ะ จะนอนที่เดิมนะคะ กินแบบลำบากลำบากเลยค่ะ นี่ค่ะ ใครอยากได้โอ่งแมว อ่างแมวที่นอนแมวนะคะ มาเลือกที่ร้านเราได้เลยค่ะ ลูกค้า น้องน้ำหนักสี่ อ่า สี่โลเก้านะคะ หรือเกือบห้าโลเลยค่ะ นอนได้ตั้งแต่อ่างสิบนิ้วนะคะ แมวบางตัวก็จะชอบนอนอ่างเล็กๆ แมวบางตัวก็จะชอบนอนอ่างใหญ่ๆนะคะ แล้วแต่น้องนะคะ ถ้าลูกค้าซื้อก็ซื้อเป็นไซส์กลางๆก็ได้ค่ะ นอนตัวเดียวซื้อ สิบสี่ นิ้วก็ได้นะคะ หรือว่ามาเลือกดูเลือกชมกันเองก็ได้ค่ะ ใครจะสั่งออนไลน์นะคะ สั่งมาได้เลย สินค้าจะมีค่าส่งเพิ่มนะคะ เราจะแพ็คให้อย่างดีค่ะ ลูกค้า มีรับประกันความเสียหายจากระบบขนส่งด้วย มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ หน้าร้านอยู่จังหวัดพิษณุโลก ชื่อร้านตั้งใจรวยค่ะ พิกัดอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชค่ะ เปิดทุกวัน แปดโมงครึ่งจนถึง สองทุ่มครึ่งค่ะ ใครหาอ่างแมว หรือว่าที่ให้น้ำแมวนะคะ ก็มาเลือกมาชมที่ร้านของเราได้เลยค่ะ เมามันมากกดไปแล้วหนึ่งซองนะคะ อ่างแมวที่เราขายนะคะ ลูกค้าปากจะเป็นขอบหยักนะคะ ปากขอบหยักเอาไว้ทำอะไรน้องจะชอบเอาไปถูตรงคอค่ะ เวลาคันนะคะ ไม่มีทาสเกาให้นะคะ ก็จะถูตรงคอค่ะ อ่างที่เราขายนะ ลูกค้าเป็นงานปั้นมือค่ะ ปั้นแล้วก็เข้าเตาเผานะคะ ใครจะไปใช้ในงานอื่นๆก็ได้ จัดสวนถาดก็ได้ค่ะ ปลูกต้นไม้ก็ได้ ปลูกชวนชมก็ได้ อ่างนี้จะไม่มีรูนะลูกค้า ถ้าจะใช้งานปลูกต้นไม้จัดสวนถาดต้องแจ้งแม่ค้า เดี๋ยวเราจะเจาะรูให้กับลูกค้านะคะ นางน่ารักมากนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เราด้วยนะคะ ช่อง YouTube กุ้งรีวิวแหลก Channel หรือว่าแฟนเพจกุ้งรีวิวแหลกค่ะ หรือว่าจะมาอุดหนุนสินค้าที่หน้าร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกได้เลยค่ะ เรามีรีวิวสินค้าให้ดูหลากหลายนะคะ ใครเข้าไปดูเข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ พอยังลูก ย่าน้องมา เดี๋ยวเรามีแมวขาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เลี้ยงไว้สองตัวค่ะ เป็นแมวที่แบบเก็บมาเลี้ยงล้วนๆเลย มานี่มาลูกมา เอานี่ออกเดินไม่ได้ มาแล้วนะคะ พี่น้องกันแต่ไม่ถูกกันค่ะ เก็บมาเลี้ยงคนละรอบนะคะ แต่ไม่ถูกกันเลย ตัวขาวจะขี้ตกใจนิดนึง กุ้งถ่ายรีวิวอยู่ข้างถนนนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แม่ค้าจะขอบายบายลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากร้านตั้งใจรวยพิษณุโลกให้ด้วยนะคะ ใครชอบน้องแมวนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ